เจริญพี่น้องครับมึงวโบนี่โบนยาครับพี่น้องครับเห็นโบนี่โบนยาครับมีพี่น้องนำเสนอครับชัยชนะได้แก้วนำมาบรรยากาศนะครับเตรียมพร้อมจะเล่นหรือครับพี่น้องครับผมพูดตามเลยนี่พร้อมยังครับมนี่โบนยาครับพร้อมยังครับถ้าพร้อมวิ่งเลยครับวิ่งเลย ไปไปแล้วครับโอ้ยขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับไอที่เอียงคือลู่ตามลมนะครับเป้าเอกยักษ์ตัวแรกของเราหมายเลขสามของคุณพันตรีขึ้นไปแล้วครับไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับขึ้นสวยงามมากเลยนะครับหาง เรียบร้อยนะครับขึ้นไปแล้วนะครับแม่เมฆข้าวปีน้องครับแนวเมฆได้สวยงามมากนะครับโอ้ยหยองโอ้สุ่ยจวดข้าวปีน้องครับโอ้ยหยอกยอกข้าวปีนองครับลลไปมพี่ง อาจารย์พิสุทธิ์นะครับพระต่อให้เป็นเจริญถ้าเจ้าิแล้วก็หมองพิปปัมน่าจะเป็นสิบ ถ้างั้นลายเส้นเดียวพี่เห็นเขาเสียไปสองเส้นอยากละเส้นใช่ดิไม่ไม่ะเฉยอ่าเจ้าเป็นตอนนี้มันเป็น e y หนึ่งกับ e y สองเนี่ยพี่ก็ต่อไปครับต่อคปดิหมายเลขเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คครับหมายเลขที่สองป่ะขึ้นไปก็เหมือนเป็นกระพี่น้องวายักษ์ครับพี่น้องครับเวายักษ์นะครับนี่ว่ายักษ์จริงๆนะครับเพราะภาพเป็นภาพยักษ์ ทีมงานพุนตาพงศ์นะครับเป็นสนามลงบนกำลังที่น้องไม่เปิดกระเบิดไ้ลลาว้าที่นักครับลมกำลังพัด่าอย่างสวยงามอย่างดีเลยนะครับด้านบนครับบอลเชือนะครับเข้าไปลงผู้น่ง